ใจผมยิ่งกว่าหินอีกท้าทายเขาแล้วว่าผมต้องไปให้ผมผมไปตามคำท้าชิงอยู่แล้ว
อ๋อมีไฟ
คนเราทำไมโมโห จนสุดขีดมันจะตะโกนตะคอกอย่างนี้ไหมอ่ะ ผมสมประกอบดี
ผมบอกจุดยืนที่จะดีแต่คำพูดกับอารมณ์เนี่ยมันไม่ได้ทำให้จุดยืนเขาเสีย
อืม
เอาจะเอาจะได้อย่างเดียว
เอ้เอ้
มาตั้งกองกำลัง
เอ้พี่มณฑล
มาบีบผม
พี่มณฑล
ขันผมทำให้ผมถอยเหรอไม่มีทางหรอก
พี่ครับ ขอโทษนะพี่มีครอบครัวไหมครับเนี่ยมีลูกป่ะ
ใจผมยิ่งกว่าหินอีกตอนเนี้ย
ไม่พี่ชัดเขามีลูกไหม
มันด้านชาไปหมดแล้ว
อ๋อดีแล้วเป็นโสดดีแล้วกลับมาดี
มากกว่าตำรวจอีก
อืม ใช่
เข้าใจปัญหาประชาชนได้มากกว่า แต่ข้อมูลมึงมึงบิดเบือนไง
อืมอืม
เออนายมึงมึงกลัวนายมึงอะนะนั่นแหละโลกของมึงก็สีเทาตลอด
คนเป็นห่วง
ผมไม่มีเวลาส่วนตัวเลยนอนก็ไม่ได้นอน
หลายคนก็เป็นห่วง
เป็นห่วงให้ผมนอนได้ไหมให้ผมพักผ่อนได้ไหมอ่ะ ตามผมกดดันผมแบบนี้เพื่ออะไรเหรอ
เขาเขาไปกวก่อ เขาไปก่อกวนพี่ยังไงตอนพี่นอนที่พี่บอกว่าเป็นการก่อกวนก่อกวนยังไง
อ้าว ถ้าไม่ก่อกวนแล้วผมจะมาโวยวายทำไมอ่ะ
พี่นอนตากพี่นอนตากแดดตรงนั้นน่ะ
คนเราอ่ะ คนเราอยู่ๆผมไม่ใช่โรคจิตนะอยู่ๆแล้วจะโมโหตะคอกอย่างนี้อะไรอย่างนั้นคนเราถ้าไม่โมโหจนสุดขีดมันจะตะโกนตะคอกอย่างนี้ไหมอ่ะ ผมสมประกอบดี สมองผมสติผมเนี่ยแต่เนี่ย เมื่อวานเนี่ยเนี่ยถามพี่คนนี้พี่คนนี้ก็เคยรับปากผมเนี่ยชัดตลาดไทยยกผู้ชายใช่ไหมครับ รับปากผมไว้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะผมไหว้ผมอยากนอนครับผมอยากพักผ่อน
เข้าใจเข้าใจ
คุณบอกโอเคใช่หรือเปล่า
พูดถึงตำรวจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับผมภาคประชาชน
คุณภาคประชาชนแต่ คุณไม่ได้ปกป้องผมเลย คุณไปเข้าข้าง อะไรก็ไม่รู้
ไม่ใช่เข้าข้างเดี๋ยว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 คุณฟังผมด้วย
คุณไปช่วยกันยกขโยง มากดดันผมอะไรผมเนี่ย นะ
ตำรวจนะ
คนเดียวเนี่ยจะตายห่าอยู่แล้วนอนก็ไม่ได้นอน
พมจเอารถเอารถไปซ่อมให้ใช่ไหมแล้วตำรวจนัดว่าตีสี่จะเอารถมาให้นะครับ แล้วก็เวลามันพลาด
นี่เวลามันพลาด
คุณโทรมานี่เวลา
เพราะว่าผมพูดก่อนหน้านั้นแล้วว่า
คุณก็โทรมาด่าผมหาว่าผมรับปากแล้วไม่ได้
มันคือ แผนของเขาที่จะไม่ให้ผมไป
นะ
ผมพูดก่อนที่เหตุมันจะเกิดอีก
คุณนะอย่าโวยวายโวยวายแล้วมันเสียจุดยืนคุณ
สุดท้ายมันก็เกิดขึ้น มันเกิดขึ้นจริง
เขากลัวว่ากลางคืนนะออกมาแล้วเขาไม่ยอมให้มีใครปิดท้ายเลย อันตรายก็แล้วผมก็ปิดท้ายมาเขาก็ด่าอีก
อืม
ผมปิดท้ายมาถึง เอ่อสุดเขตบางมหันเลยนะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นแปดโมงผมก็ปล่อยเลย
ทำไมพี่ไม่เอาเขาขึ้นรถไปส่ง
เขาไม่ยอมฮะ
ไม่ยอม
ผมให้เบอร์เบอร์ไว้แล้วก็บอกว่าเอาถ้าเกิดคุณเกรงใจไม่ไหวเขาบอกว่าถ้าเกรงใจไม่ไหวเนี่ยเดี๋ยวก็โทรหาผมเดี๋ยวผมจะไปส่งที่สุโขทัยเลย
อืม
นะครับกลายเป็นให้เบอร์แล้วก็โทรมาด่าผม
อืม
ผมบอกจุดยืนที่จะดีแต่คำพูดกับอารมณ์เนี่ยมันไม่ได้ทำให้จุดยืนเขาเสีย
อืม อืม
ครับ
แล้วอย่างงี้ตั้ง
เขาต้องการอะไรครับ
เออ
เขาต้องการอะไร เขาต้องการสื่อให้เห็นว่าคือหน่วยงานราชการเนี่ย เหมือนกับว่าทำอะไรกับเกี่ยวกับคนพิการบ้างเกี่ยวกับเอ่อคนยากไร้เนี่ย
อ่า
เออไม่เท่าเทียมกัน หลายๆอย่างที่เขาโดนมากับตัวเขาเก็บกดมาตลอด
ดังนั้นแล้วหลังจากนี้คือเขาไม่ต้องการให้ใครตามเลยถูกต้องไหมพี่
ใช่ครับ ไม่ให้ใครตามเลย
แต่แต่เราก็เราปล่อยได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้เพราะทางผู้ใหญ่สั่งมาแล้วว่าต้องต้องต้องดูแล ให้ส่งพ้นเขตทางอยุธยาแล้วก็ปทุมก็ดูแลต่อ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ